สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดสีบอนไซ เบิดใสบอนสี <laughs> ตลกแต่เช้า วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับบอก็มีนิดหน่อยเนาะบอนสีเบิดชัยก็มีไม่เยอะช่วงนี้นะครับเนาะก็พยายามคาดพยายามหามาให้นะครับสนใจต้นไหนก็ทักมาได้ตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นให้แล้วเนาะช่องทางติดต่อนะครับก่อนอื่นแจ้งค่าส่งก่อนค่าส่งก็เหมือนเดิมแบบโอนเหมาเหมาห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ มีทุกท่านนะครับมีหลายคน โทรมาถามว่า จะสั่งบอนสีต้นนั้นต้นนี้นะครับเอาสักสิบต้นยี่สิบต้นโอ้โห <laughs> เบิดชัยก็ดีใจมากนะครับที่โทรมาสั่งเยอะขนาดนั้นแต่ของเบิดชัยก็ไม่มีนะครับเนาะไม่มีที่ ไม่สามารถที่จะจัดให้ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันไม่สวย มันมีไม่เยอะด้วย เรื่องของเรื่องคือมันมีไม่เยอะ อย่างผมจะยกตัวอย่างให้สมมุติเราผ่านะครับเนาะสามสิบชิ้น มันก็จะได้สวยๆนะครับสวยจริงๆอ่ะไม่ถึงสิบชิ้นนะครับทุกท่านนอกนั้นก็จะเผือกจะด่างจะตายจะเน่าจะเขียวอะไรก็แล้วแต่ที่น้องจะ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่บุญวาสนาของเรานะครับเนาะการทำบอนสีก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเหมือนกันนะครับโอเคเนาะ เราก็มาซื้อกันในนี้แหละสิบสองต้นของผมนี่แหละนะครับ สิบสองต้นที่ผมคัดมาให้นี่แหละสวยๆเนาะมาดูกันเลยไม่เสวนามากนะครับ ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้นะครับเดี๋ยวน้ำมันจะย้อยใส่เนาะผมขออนุญาตหลบๆหน่อยนะครับนี่ต้นที่หนึ่ง อันนี้คือ เก้าแต้มทุกท่าน เก้าแต้มดูเหลืองนะครับเนาะมีเหลืองเข้าละเหลืองเหลืองมาละนะเก้าแต้มนะครับนี่หลอดใหม่แมนหัวออกมาแล้ว เก้าแต้มเอาไปแปดสิบบาทนะครับทุกท่านเก้าแต้มต้นนี้เอาไปแปดสิบนะครับเพราะว่าด่างเหลืองมาแล้วนะครับดูสวยเลยนี่เก้าแต้ม ต้นที่หนึ่งเนาะเอาไปแปดสิบบาทนะครับสำหรับเก้าแต้มเหลืองมาแล้วนะเนี่ยเหลืองมาแล้วแล้วก็กัดสีชมพูแล้วนะครับ ต่อไปเก้าแต้มกระถางที่สองทุกท่าน ต้นนี้กัดสีมาแล้วแต่มัน มันยังไม่เห็นด่างนะครับยังไม่เห็นเหลืองเห็นแดงอะไรเลยนะครับก็ต้นนี้เอาไป เอาไปลุ้นต่อในราคาเจ็ดสิบบาทแล้วกัน เจ็ดสิบบาทสำหรับต้นนี้นะครับดู นี่สวยนะสวยอยู่นะครับ มีกัดสีมี เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับแต่ก็เอาไปเลี้ยงลุ้นด่างต่อไปนะครับเนาะ <laughs> สายลุ้นก็เอาไปลุ้นต่อไปเจ็ดสิบบาทสำหรับเก้าแต้มทุกท่านนี่สวย นี่ครับสวยงามเลยดู นี่เก้าแต้ม อ่าเก้าแต้มมีสองต้นนะ ต่อไปอันนี้เลย อันนี้คือชายชน แต่เป็นชายชนป้ายเหลืองทุกท่าน ป้ายขาวด้วย <laughs> ดูชายชนป้ายขาวด้วย นี่เป็นแบบนี้เห็นไหม มีผมเห็นคนตามหาอยู่ในนะในกลุ่มอ่ะผมเห็นอยู่นะครับเขาตามหากัน ชายชนเหลืองนะครับเนาะเหลืองดูสิ เหลืองเลยนะครับแล้วก็กระดูกขาว ชายชนอันนี้ก็เหลืองใบนี้ก็เหลืองเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้สีเขียวแต่ตรงนี้เหลืองเลย นี่ชายชนแปลก ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับชายชนเหลือง ชายชนปกติมันแดงอ่ะมันป้ายแดงเนาะแต่นี้เป็นชายชนเหลืองทุกท่านดู นี่เหลืองแล้วก็กระดูกขาวดูสิ เขาเรียกว่ารัชตะพังแก้ว เขามีชื่อนะรัชตะพังแก้วเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ ชายชนต้นนี้ใครชอบชายชนแปลกๆเอาไปเลยหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับรัชตะพังแก้วเนาะหรือชายชนป้ายเหลืองนี่แหละแต่อันนี้ป้ายเขียวอันนี้ป้ายขาวอันนี้คือขาวเลยอะ <laughs> เออใบนี้ขาวเลยเนาะแปลกดีนะครับดูนี่ชายชนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไป เราก็จะพยายามขายต้นอื่นต่อไปเอาต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน นี่อันนี้คือ น่าจะเป็นเพชรแสนมณีแหละแต่มัน มันเหลืองเนาะมันเหลืองมันแผง มันไม่ใช่เพชรแสนมณีจริงๆ <laughs> แต่มันแผงเราก็เอาไปเลี้ยงต่อ เอาไปเลี้ยงต่อเผื่อโตมามันจะสวยนะครับเนาะต้นนี้หนึ่งร้อยบาท เพชรแสนมณีต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็ <laughs> เราก็เอาไปเลี้ยงต่อไปลุ้นต่อดู มันเหลืองแล้วก็กระดูกอะไรมันสวยดีนะกระดูกสวยดีนะครับเพชรแสนมณีต้นนี้ หนึ่งร้อยบาทนะครับเพชรแสนมณีต้นนี้ดูทุกท่านเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยดูฟอร์มเขาดีนะมันไม่สูงเนาะมันเตี้ยๆฟอร์มมันไม่สูงมันเตี้ยๆมันสวยดีนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทเพชรแสนมณีต้นนี้นะครับ ต่อไป กู๊ดลัก นี่ กู๊ดลักแต่ผมว่ามันเหลืองมาแล้วนะแต่มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับกู๊ดลักลุ้นอะ เอาไปใน ฐานะลุ้น <laughs> ฐานะลุ้นแล้วกันสำหรับกู๊ดลักนะครับเอาไปในฐานะลุ้น ลุ้นด่างนะครับเนาะแต่ผมดูแล้วทรงทรงมาแล้วนะเนาะเห็นเหลืองๆมาแล้วนะครับแต่ แต่มันก็แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะทุกท่านเอาไปลุ้นต่อนะกู๊ดลักต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทสำหรับกู๊ดลักต้นนี้นะครับเราก็เอาไปลุ้นกันต่อนะครับ นี่ดู สวยนะครับเนาะไปลุ้นต่อนะกู๊ดลักนี่สกิดมาละเหลืองนิดนึง ดูดูทรงแล้วน่าจะไปต่อได้นะครับก็เลยเอามาปล่อยให้ เจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับกู๊ดลักลุ้นนะ อ่ะต่อไป เอานี่แล้วกัน นี่ อันนี้เป็น เทพ อะไรนะเทพสายลุงแผงเออเทพสายลุงแผงนะครับก็ ด่างเหลืองนะครับเนาะแล้วก็ดู ด่างเหลืองแล้วมีเม็ดสีนะครับเขาจะกัดสีตรงนี้ด้วยนะครับเนาะอันนี้เหลืองเขียวใบยาวๆนี่ด่างเหลืองมาแล้ว ต้นนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับ เทพสายรุ้งแผงนะครับเทพสายรุ้ง แผงเนาะนี่ผมบอกว่าเทพสายรุ้งแผงแล้วกันไม่ใช่เทพพระสุธานะทุกท่านเทพพระสุธาเป็นอีกอย่างหนึ่งเทพพระสุธาเขาจะเป็นบอลกาบเนาะแต่นี่ มันไม่มันไม่ใช่บอลกาบ มันแผงมาจากเทพสายรุ้งแต่มันสวยมันเริ่มกัดสีแล้วเห็นไหมมันจะกัดสีขาวๆด้วยแล้วมีเม็ดชมพูด้วยนะ นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้สวยต้นนี้สวยนี่ ดูนะครับเนาะทรงกำลังมาละ ร้อยยี่สิบบาทต้นนี้ทรงกำลังสวยเลยเทพสายลุงแผง <laughs> มักจะลืมชื่ออ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปเอานี่แล้วกันอันนี้เก็บไว้ก่อน นี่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 บอนสีตรุษจีน มาแล้วบอนสีตรุษจีนนะครับเนาะตรุษจีนตอนนี้โอ้โหตรุษจีนของผมตอนนี้เริ่มเข้าสู่ตลาดแล้วนะครับโตมาสวยมากตรุษจีนแดง แดงแดงขาวขาวเขียวเขียวนะครับเนาะกระดูกเขียวเลยนะครับตรุษจีน ตรุษจีนเอาไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบสำหรับตรุษจีนนะครับดูเริ่มกัดสีมาแล้ว มันไม่ใช่หนึ่งเดียวในจักรวาลนะทุกท่านอย่าไปเข้าใจผิดแต่ตอนเล็กๆมันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ Heartbeat ด้วยโตมานี่สวยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะหารูปต้นแม่ให้ดูตรุษจีนแดงๆนะครับสวยงามมากแดงๆแล้วก็มีโอ้บอกไม่ถูกเดี๋ยวหารูปต้นแม่ให้ดู สวยตรุษจีนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นบอนสีจากสวนเบิดไซเองนะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบสำหรับตรุษจีนนี่ใกล้ถึงตรุษจีนแล้วปีหน้าก็ตรุษจีนแล้วเนาะ โอเค ต่อไปโอ้ยลมทุกท่านลมแรงช่วงนี้ลมแรงมากหน้าหนาว ต่อไปเอาต้นนี้แล้วกัน นี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีสองต้นนะทุกท่าน นี่อันนี้คือหนึ่งต้นนี่คือสองต้นมีสองต้นในกระถางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ สองต้นในกระถางนะครับเอาไปในราคา สาม ร้อยห้าสิบ บาท มีสองต้น เอาไปแยกได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ นี่นี่นี่มีสองต้นจริงๆ อันนี้คือหนึ่งต้น อันนี้คืออีกหนึ่งต้นนะครับสองต้นในนี้ เอาไปสามร้อยห้าสิบสำหรับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ทุกท่าน มีสองต้นในกระถางสามร้อยห้าสิบ บาท ตกต้นละร้อยกว่าบาทนะครับเนาะรีบเลยมีกระถางเดียวนะเนี่ย คือมันงอกออกมาสองต้นนะ ตอนปลูกก็ไม่รู้หรอก แต่มันมางอกทีหลังนะครับเขี้ยวมันงอกทีหลังเนี่ยมีอยู่สองต้นจริงๆ ผมไม่ได้โกหก อันนี้สามร้อยห้าสิบสำหรับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ <laughs> ลิ้นดีมากสวยนะครับเนาะบอนเหลืองเขียวนะครับ อ่าต่อไป ต่อไปเป็นนี่ ซันไซสเก็ตเฮ้ Sunset Sky นะครับ <laughs> Sunset Sky กระถางนี้สวยเลยดู อันนี้คือใบแรก ใบที่สองยังกางไม่สุดนะ แต่ดูความสวยมาแล้วนะครับ นี่ยังกางไม่สุดแต่สวยมาแล้ว Sunset Sky ต้นนี้เอาไปในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกท่าน สี่ร้อยห้าสิบ Sunset ต้นนี้สวยงาม นี่ดูแดงแล้วก็ดูแฉก แล้วตรงนี้มีสีเขียวด้วยนะ นี่ตรงแฉกแฉกยึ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 กเนี่ยมีสีเขียวเข้าตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน โอ้โห สวยเลย อันนี้เหลืองนะครับเนาะ Sunset Sky ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีสองใบนะ อันนี้ยังกางไม่สุด ถ้ากางสุดน่าจะสุดกว่านี้ นี่ <laughs> Sunset Sky นะครับ โอเค สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ต่อไปไม้ที่ทุกท่านรอคอย <laughs> รอคอยสิ มาลอยคอ เออ ไม้ที่ทุกท่านลอยคอนะครับเนาะ ซับประสาน นี่ซับประสาน มีอยู่สองกระถางนะครับเนาะ หามาได้สองกระถาง เอากระถางที่หนึ่งก่อน ซับประสาน ดูความสวยของเขา ซับประสานของแท้ นี่ดูเขียว ทอง แดง แดง ทอง เขียว นี่ซับประสาน ซับประสานกระถางนี้เอาไป สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกท่าน กระถางที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ ซับประสานนะครับ ดูเป็นบอนสีหายากนะ ทำยากด้วย แล้วก็หน้าตาแบบนี้ โอ้โห อันนี้คือแบบหน้าเทพเลย ซับประสานหน้าเทพ ซับประสานหน้าเทพนะครับ เอาไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ดูสวย ต่อไปซับประสานอีกกระถางหนึ่ง นี่หน้าเทพเหมือนกันดู โอ้โห ดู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  เอาไปนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีอยู่สองกระถางนะ ต้นไม่เล็กทุกท่าน ต้นไม่เล็กแล้วนะ ซับประสานดู นี่ครับ ต้นไม่เล็กแล้ว เนาะ นี่ซับประสาน สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกท่านดูความสวยของน้อง นี่ดูครับ โอ้โห สวยเลยทรัพย์ประสานมีอยู่สองต้น มีอยู่สองต้นนี่ เอาไปเลยนะครับในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาททรัพย์ประสานหน้าเทพนะครับเนาะสองต้นท่านไหนที่รอทรัพย์ประสานอยากได้ทรัพย์ประสานนะครับมาแล้วมาแล้วมาให้ทุกท่านได้ เอฟ แล้วนะครับเนาะมีอยู่สองต้นแค่นี้พลาดแล้วพลาดเลยนะครับต้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเคต่อไป ต้นสุดท้ายของวันนี้ นี่ หนึ่งเดียวในจักรวาลหนึ่งเดียวในจักรยาน นี่นี่นี่มีสองต้นนะมีต้นเล็กๆขึ้นมาตรงนี้อีกต้นหนึ่งเห็นไหม นี่ครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลมีอยู่สองต้นเนาะ กระถางนี้ โปรโมชั่นวันนี้อะแบ่งให้เลย มีอยู่สองต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งเดียวในจักรวาลและอันนี้มันงออะไรเนี่ยอ๋อสงสัยมันเอียงหาแดด หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับกำลังกัดสีเลยมีอยู่มีสองต้นมีต้นเล็กๆในนี้ด้วยนี่ไงเห็นไหม นี่ครับนี่กำลังงอกเลยต้นเล็กๆในนี้ด้วยเอาไป แปดร้อยบาท แปดร้อยบาทพอมีสองต้นในกระถาง หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับเนาะกำลังกัดสีเลยนะครับนี่ แปดร้อยบาทเอาไปเลยนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลกำลังกัดสีแปดร้อยบาทมีสองต้นในกระถางมีกระถางเดียวด้วยนะ นี่อันนี้น้องเหงี่ยงหาแสงนะเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะหนึ่งเดียวแปดร้อยนะครับแปดร้อยพอมีสองต้น ถ้าไหนสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้เลยนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมท่านไหนไม่ทันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับสวัสดีครับ